大家好，我叫陈宝林，我是汉语班的学生，来自马杰德中学。สวัสดีค่ะ พบกับ smile Ployphairin นะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าสมายก็ได้นะคะ เพื่อนๆคงสงสัยกันไหมว่า ตัวเตอในภาษาจีนเนี่ยใช้ยังไง มีทั้งหมดกี่ตัว แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตัวเตอตัวนี้ต้องใช้กับประโยคแบบนี้ หรือตัวเตอตัวนี้จะต้องใช้กับประโยคแบบไหนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำความเข้าใจในการใช้ตัวเตอในภาษาจีนกันนะคะ งั้นไปเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาเรียนรู้ว่าเตอนะคะมีทั้งหมดกี่ตัว เตอในภาษาจีนของเรานะคะมีทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันค่ะ ก็คือปายเฉาเตอช่วงเหรินเตอแล้วก็ถูเหย่เตอตัวเตอตัวแรกนะคะก็คือปายเฉาเตอเป็นคำที่ทำหน้าที่ขยายคำนาม ด้านหน้าของเตอจะเป็นส่วนขยายและด้านหลังของเตอจะเป็นคำนามอยู่เสมอ แต่จะมีสองความหมายนะคะ ความหมายแรกก็คือ แปลว่าของ คือการแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ หรือสิ่งสิ่งนั้นเป็นของของเรา อย่างเช่น我的猫แมวของฉัน我的狗หมาของฉัน我的手机โทรศัพท์มือถือของฉัน เพื่อบอกว่าสิ่งของเหล่านั้นเป็นของของเราหรือเป็นของของคนนั้น แต่มีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราควรรู้ไว้นะคะ คือการแสดงความเป็นเจ้าของในระบบของเครือญาติ เช่น แม่ของฉัน พ่อของฉัน พ่อของเขา แม่ของเขา สามารถละเตอะได้ แล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งเตอะแล้วก็ไม่มีเตอะนะคะ ตัวอย่างเช่น我的妈妈หรือ我妈妈我的爸爸หรือ我爸爸ก็ได้นะคะ ส่วนความหมายที่สองนะคะ คือความหมายที่แปลว่าที่หรือซึ่ง ตัวอย่างเช่น เขาคือคนที่ฉันชอบ เขาคือคนที่ฉันชอบ他是我喜欢的人他是我喜欢的人โครงสร้างนะคะในการใช้เตอะตัวนี้นะคะ ก็จะกลายเป็นส่วนขยายบวกเตอะบวกคำนามค่ะ ตัวเตอะตัวที่สองนะคะคือช่วงเหรินเตอะเป็นคำฟังก์ชันที่บ่งบอกระดับและบอกความเป็นไปได้ มักจะอยู่ด้านหลังของคำกริยาทำหน้าที่เป็นบทเสริมท้ายเสมอนะคะ โครงสร้างคือ verb บวกเตอะบวกระดับลักษณะ เป็นการบอกสภาวะของการกระทำ ตัวอย่างเช่น คุณร้องเพลงได้ไม่เลวเลย你唱得很不错你唱得很不错ตัวเตอตัวที่สามนะคะ คือถูเย่เตอ เป็นคำฟังก์ชันเหมือนกันที่ใช้ขยายภาคแสดง หรือการกระทำขยายภาคกริยา เมื่อเป็นส่วนขยายจะต้องอยู่ข้างหน้าส่วนที่ถูกขยายเสมอ คำนี้จะมีความหมายว่าอย่างทำหน้าที่เป็นการขยายของการกระทำ โครงสร้างนะคะ ของคำว่าถูเย่เตอนี่ก็จะกลายเป็น ส่วนขยายบวกเตอแล้วก็ บวก verb นะคะ เช่น อยู่ดีๆเราก็หัวเราะขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัว เป็นการกระทำบางอย่างอย่าง ไม่รู้ว่าว่าตัวเองทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยอยู่อยู่ดีอยู่ดีๆแล้วก็หัวเราะขึ้นมา ความแตกต่างระหว่างตัว ช่วงเหรินเต๋อกับถูเย่เต๋อนะคะ ตัวช่วงเหรินเต๋อเนี่ย ตัวนี้จะแปลว่าได้อย่างคือเราทำอะไรได้อย่างอะไร ก็คือทำจุดๆๆได้อย่างจุดๆๆนั่นแหละค่ะ อย่างเช่น คุณร้องเพลงได้ ไพเราะมาก เสียงดีมาก อะไรอย่างนี้ เราก็จะพูดว่าแบบ你唱歌的很好听ถูกไหม แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวถูเย่เต๋อจะแปลว่าอย่างเฉยๆ ตัวอย่างเช่น我看电影了我看电影了我不知不觉的笑了我不知不觉的笑了ฉันดูหนังอยู่อ่ะ แล้วอยู่ดีๆ ฉันก็หัวเราะขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัว เป็นต้นนะคะ ดังนั้นนะคะเราก็สามารถสรุปได้ว่า ตัวเตอะตัวแรกนะคะ ตัวปายชาวเตอะนะคะ เป็นคำที่ทำหน้าที่ขยายคำนาม จะอยู่หลัง ส่วนขยายและอยู่ข้างหน้าคำนามเสมอ มีสองความหมายก็คือคำว่าของแล้วก็คำว่าที่นะคะ ตัวเตอะตัวที่สองนะคะ ก็คือตัวช่วงเหรินเตอะทำหน้าที่เป็นบทเสริมท้ายนะคะ บ่งบอกสภาวะลักษณะแล้วก็ระดับของการกระทำนะคะ ส่วน เตอะตัวที่สามก็คือถูเยเตอะนะคะทำหน้าที่เป็นส่วนขยายเช่นกันแต่เป็นส่วนขยายของการกระทำนั่นเองค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการใช้เตอะทั้งสามตัวเป็นยังไงบ้างคะ เข้าใจกันมากขึ้นไหม หวังว่าทุกคนนะคะก็คงจะเข้าใจการใช้ตัวเตอะได้มากขึ้น แล้วก็นำไปใช้อย่างถูกต้องนะคะ คราวหน้านะคะเราจะได้เรียนรู้คำอะไรบ้างนะคะ ก็ไปติดตามใน คลิปหน้ากันได้เลยค่ะ